ไปถึงศาลโลกเมื่อไหร่ เราแพ้ทันที เราแพ้ตาม เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม เลยจบเลย และไอ้พวกนักวิชาการทั้งหลายนะโดยเฉพาะยิ่งไอ้เย็ดแม่ ไอ้นักวิชาการหัวควยอะไรที่แม่งชอบบอกว่า เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม มีประโยชน์ ไม่มีประโยชน์เราเราถ้าเกิดไม่มี เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม แล้วเราจะคุยเขาไม่รู้เรื่อง มันเป็นเกราะป้องกันประเทศเรานั่นนะตัวขายชาติเลยเป็นคลิป ก็ต้องบอกอย่างหนึ่งว่าวันนี้ก็ผิดหวังอะนะครับผิดหวังคือผมดูแล้วผมไม่อยากพูด ผมดูเรื่องของการเดินทางไปของคุณวีระผมก็ นะ ไม่อยากพูด เอาเป็นว่าผมว่าหลายคนได้เห็นคลิปไปแล้วล่ะว่าคุณวีระได้เดินทางไปหนองจานไปทำอะไรไปพูดอะไรไปทำอะไรคงเห็นหมดละ วันนี้อาจจะไม่ค่อยมันนะเพราะเหนื่อย นะฮะเหนื่อย นะครับ พี่สมเกียรติพี่นัทพี่เอกนะครับสวัสดีนะฮะพี่เจ้าพงษ์นะฮะ เรามาคุยเรื่องนี้ดีกว่า เรื่องของ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม เนี่ย เพราะว่าเมื่อวานนี้มันมีการผมมันมีการพูดถึงเรื่องของไอ้การที่ว่าไทยเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเสียดินแดนไปทั้งหมด สิบเอ็ด จุด สิบ จุด ไม่ใช่ สิบเอ็ด ไอ้จุดที่ สิบเอ็ด เนี่ยเราเสียไปแล้ว นะครับเราเสียก็คือปราสาทตาควาย แต่ที่มันหนักๆเลยเนี่ยก็คือภูมะเขือภูผีภูมะเขือพวกเนี้ยตาเมืองทมเนี่ยพวกเนี้ย โอกาสที่เราจะเสียเสียแบบไม่ต้องรบนะ ถ้าเรายังมี เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม หรือเรานายกที่ยังต้องเกรงใจเขมรอยู่อย่างเงี้ย คืออย่างนี้ฮะผมเชื่อคุณอนุทินแกไม่เกี่ยวข้องอะไรกันหรอกไอ้พวกสแกมเมอร์ โดยส่วนตัวนะผมว่าคุณอนุทินไม่ได้ไปเกี่ยวข้อง ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเอาอย่างนี้ดีกว่าฟันธงไปเลย แต่ว่าคนในพรรคแกหรือเพื่อนฝูงแกเนี่ยอาจจะมีหรือไม่มีเนี่ยเราไม่รู้แต่กูเชื่อว่าแม่งต้องมีส่วน แม่งต้องมีส่วน และบรรดาพวกอดีตข้าราชการพวกข้าราชการปัจจุบันเนี่ย ไอ้พวกที่ยังมีเงินไปฝากยังมีไอ้พวกอดีตนักการเมืองไอ้พวกนักการเมืองบางหลายคนเนี่ยที่เอาเงินไปฟอกอะนะ ไปฟอกอยู่กับเขมรเงินยังคาอยู่ในเขมรเนี่ย นะครับที่แม่งเอาออกไม่ได้อยู่เนี่ยนะครับโดยเฉพาะยิ่งผมเชื่อว่าไอ้ธนาคาร ไอ้ไอ้ Prince Bank เนี่ยผมเชื่อว่าเงินนักการเมืองบ้านเราอยู่ในนั้นแม่งเยอะ นะครับยังมีอีกธนาคารอีกหลายธนาคารที่ พวกนักการเมืองไปฝากเอาไว้อะไรเอาไว้เนี่ยนะมันเต็มไปหมดเลยยังไม่ใช่นักการเมืองอย่างเดียวผมว่าข้าราชอดีตข้าราชการประจำแม่งก็มี แม้กระทั่งข้าราชการประจำทุกวันนี้ผมก็ยังเชื่อว่าแม่งต้องมี สังเกตดีๆนะครับเราไปคุยกับเขมรที่ไรเราอ่อนให้แม่งทุกทีขนาดสี่ข้อนี่ยังสี่ข้อเลยก็พูดง่ายๆว่าสี่ข้อกระจอกกระจอกอย่างเงี้ยยังทำไปได้ จริงไหมฮะ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งไอ้ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม เนี่ย ไอ้ตัวแสบเนี่ยโอ้โหแม่งขยันอุ้มกันไว้ชิบหายเลย แล้วล่าสุดนี่นายฮุนเซนนี่เตรียมที่จะไปล่อศาลโลกต่อนะครับ เขาไม่เลิกนะ เขาไม่เลิกนะไอ้ที่ไปยื่นบอกปราสาทตาควาย ปราสาทตาเมืองทมอะไรที่เป็นของเขาที่เคยไปยื่นศาลโลกคราวที่แล้วเนี่ย ไอ้นั่นนะศาลโลกเขาไม่ได้รับนะเพราะไปยื่นฝ่ายเดียวนะอีกฝ่ายหนึ่งปฏิเสธคือฝ่ายเราเนี่ยปฏิเสธไป ก็ปฏิเสธอำนาจศาลว่าศาลโลกไม่มีสิทธิ์ นะครับมันถึงเกิดการปะทะกันไงพอมันเกิดการปะทะกันเกิดขึ้นฮุนเซนรีบวิ่งไปที่อะไรครับ ยู เอ็น เอส ซี เลยวิ่งไปเลยเพื่อขอมติคณะมนตรีความมั่นคงเลย เราไปศาลโลกเมื่อไหร่เราชิบหายทันทีและไม่ได้ชิบหายเพราะฝีมือเขมรนะ เราชิบหายเพราะฝีมือคนไทยด้วยกันเองนี่แหละครับ ไอ้ที่เราจะหายกันเนี่ย แล้ววันนี้เราก็ยังไม่เลิกเราจ่อจะเราจ่อจะชิบหายต่อ นะครับ มีหลายคนก็พยายามบอกว่าโอ้โหเราใช้แผนที่เราใช้เครื่องมือเรดาร์เนี่ยป๋าไปดูหรือยัง นะ ใน เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม เขาก็ยังบอกไว้ให้ใช้อะไรฮะอนาคตถ้ามีเครื่องตรวจจับหรือเครื่องที่วัดแผนที่ได้ละเอียดดีกว่านี้คมชัดกว่านี้ชัดเจนกว่านี้ วัดเห็นสันเขาวัดเห็นล่องน้ำวัดนู่นวัดนี่ นะครับอันนี้จะเป็นประโยชน์ต่อประเทศไทย ถ้าเราไม่มี เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม เนี่ยเราจะโอ้โหเสียประโยชน์มากเราจะคุยกับเขาไม่ได้เลย โอ้ไม่ใช่หรอก ไอประโยชน์ที่เราจะใช้เนี่ยมันไม่ได้ประโยชน์แล้วไม่มีใครหยิบเรื่องนี้มาพูดถึง ในสมัยสนธิสัญญาสยามฝรั่งเศสสยามอินโดจีนในสมัยที่รัชกาลที่ห้าทำไว้ไม่มีใครหยิบเรื่องนี้ขึ้นมาพูด แต่นักการเมืองไอ้พวกข้าราชการประจำโดยเฉพาะอย่างยิ่งไอ้กระทรวงต่างประเทศเนี่ย ไม่ได้หยิบเรื่องนี้มาพูดถึงเลยในหลักหมุดในการปักปันเขตแดนของรัชกาลที่ห้าในสมัยนั้นไม่มีพูดถึง แต่ไปพูดถึงยกทุกอย่างจะยกแต่ เอ็ม โอ ยู มาคุยอย่างเดียว ก็ไอ เอ็ม โอ ยู ข้อหนึ่งเนี่ยมันบอกว่าต้องใช้แผนที่หนึ่งต่อสองแสน ไอข้อสองเนี่ย ต่อให้มึงมีเครื่องวัดดีขนาดไหนชัดเจนขนาดไหนเทคโนโลยีดียังไง เขาก็บอกว่าสุดท้ายคุณก็ต้องเอาหนึ่งต่อสองแสน ข้อที่สามเนี่ย ดันไปยืนยันข้อความของข้อที่หนึ่งและข้อที่สองอีกว่าทุกสิ่งทุกอย่างจบด้วยแผนที่หนึ่งต่อสองแสนเพราะ เป็นแผนที่ที่นะครับคณะกรรมการปากปันเขตแดนร่วมกับฝรั่งเศสยอมรับ และไอ้ เอ็ม โอ ยู เพิ่งมาทำตอนปีสี่สิบสามแต่ไอ้ปีสองห้า ไอ้ปีสองห้าศูนย์ห้าเราสู้ว่าแผนที่นั้นสยามไม่ได้ทำ ฝรั่งเศสทำฝ่ายเดียว และคำพิพากษาศาลโลกเขาก็ไม่ได้ตัดสินว่าไอ้พระวิหารนั้นน่ะ ที่เป็นของเขมรเป็นเพราะแผนที่หนึ่งต่อสองแสนศาลโลกเขาไม่ได้พิเขาไม่ได้พิจารณาเรื่องนี้แล้วยกยกพระวิหารให้เขมร แต่เราเองฝ่ายไทยเองเสือกไปยอมรับเองว่าแผนที่หนึ่งต่อสองแสนแม่งมีจริง วันนี้เราเดินเข้าเกมเขมรตลอดเลยไปเจรจาสันติภาพก็เข้าเกมเขมรแล้วดังไหนบอกว่าไทยไม่เสียเปรียบไงไหนบอกว่าไทยได้เปรียบมันได้เปรียบตรงไหนอะนายกได้อธิบายความหรือเปล่า จริงไหมครับ สุดท้ายนายกไม่ได้อธิบายความอะไรเลยคือไปต้องการให้เขมรรับทราบเท่านั้นเองไปให้เขมรยอมรับเงื่อนไขสี่ข้อเขาเรียกว่าเงื่อนไขขี้หีอ่ะ เอาเอาประมาณเนี้ย เขาเรียกว่าเงื่อนไขขี้หี แล้วเสร็จแล้วก็เตรียมจ่อที่จะประกาศความสัมพันธ์หรือฟื้นความสัมพันธ์เตรียมที่จะคุยเรื่องของการใส่ทูตลงไปแล้วก็เดี๋ยวเปิดสถานทูตให้ทูตเขมรเข้ามาต่อ จากนั้นมาพอทูตมาเสร็จทุกอย่างมาเสร็จจบเสร็จปุ๊บทูตพาณิชย์เข้าเรียบร้อยปุ๊บเปิดด่าน เปิดด่าน เท่านั้นเองเนี่ยของเรื่องมีอยู่แค่นี้พอเปิดด่านเสร็จปุ๊บแม่งไปศาลโลกปุ๊บถ้าแม่งไปศาลโลกไม่ได้คุณรู้ว่า สันติภาพหัวควยนั่นนะที่ไปเซ็นเซ็นกันนะผมใช้คำว่าสันติภาพหัวควยนะ ไอ้ที่ไปเซ็นเซ็นกันเนี่ย เขาต้องการเซ็นแล้วฉีก เขมรนะต้องการไปเซ็นแล้วต้องการไปฉีก วิธีการฉีกของเขมรก็คือเอา เอ็ม โอ ยู เข้ามาถาม บอกเนี่ยผมถอยให้คุณแล้วเนี่ย แล้วคุณถอยแล้วหรือยังเนี่ย แล้วการถอยของคุณคุณต้องถอยตาม เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม แล้วถ้าคุณไม่ถอยตาม เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ผมฉีกนะสันติภาพผมไม่เอานะผมจะเอาแผ่นดินผมคืน เขมรก็จะเล่นแบบนี้ แล้วถ้าคุณไม่ยอมคืนให้มันมันก็เปิดสงครามไงมันก็รบกับคุณต่อไง จริงป่ะ พอรบกับคุณต่อเสร็จมันก็ไป ยู เอ็น เอส ซี ไง แล้วทีนี้มันก็ต้องหวังพึ่งจีนมันเอาอเมริกาเลยขอมาเลยขออเมริกาเลยบอกขอยกมือสนับสนุนใน ในเมื่อทวิภาคีแม่งคุยไม่รู้เรื่อง เอ็ม โอ ยู แม่งคุยไม่รู้เรื่องคณะกรรมการ เจ บี ซี คุยกันเป็นร้อยครั้งคุยไม่รู้เรื่อง จี บี ซี คุยไม่รู้เรื่องไปศาลโลกครับท่านลุงทำ ท่านทำพาผมไปศาลโลกหน่อยไหนๆก็ให้ศาลโลกตัดสินซะทีเดียวมันจะได้จบจบ แล้วถ้าเกิดไปถึงศาลโลกเมื่อไหร่ ไปถึงศาลโลกเมื่อไหร่ เราแพ้ทันที เราแพ้ตาม เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม เลยจบเลย และไอ้พวกนักวิชาการทั้งหลายนะโดยเฉพาะยิ่งไอ้เย็ดแม่ไอ้นักวิชาการหัวควยอะไรที่แม่งชอบบอกว่า เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม มีประโยชน์ ไม่มีประโยชน์เราเราถ้าเกิดไม่มี เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม แล้วเราจะคุยเขาไม่รู้เรื่อง มันเป็นเกราะป้องกันประเทศเรานั่นนะตัวขายชาติเลย ตัวขายชาติเลยนะ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม เนี่ย เพราะเราไปยอมรับหนึ่งต่อสองแสนหมดแม้กระทั่งตอนนั้นที่ไปประชุมครั้งแรกอะ ที่ไอ้แชทหลุดว่าหนึ่งต่อสองแสนไทยต้องยอมรับอะ ไม่ต้องอะไรมากคุณไปคุณไปเว็บไซต์กระทรวงต่างประเทศดูคุณไปดูคุณก็เห็น ว่าเราเสือกไปยอมรับเองว่าแม่งมีแผนที่หนึ่งต่อสองแสนอยู่จริงทั้งทั้งที่ของนั้นแม่งไม่ใช่ของจริงแต่เราไปยอมรับเราไปเคลมให้เขมรหมด เราไปเคลมให้เขมรฝ่ายเดียวเกลี้ยงเลย ผมไม่รู้ว่าการเคลมครั้งนั้นเนี่ยได้ค่าตอบแทนกันมาเท่าไหร่ผมไม่ทราบ แต่ผมกำลังบอกว่าวันนี้เราเสียเปรียบและถ้าเขาเล่น เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ขึ้นมาเมื่อไหร่เขาจะทวงภูมะเขือคืนทวงภูผีคืน ทวงตาเมือนทมคืนทวงช่องอ่านมาคืนเขาทวงคืนหมดครับเพราะหลักมันอยู่ในหนึ่งต่อสองแสนทั้งหมด สิบแปดนายตายฟรีพลเรือนตายฟรี ภาษีของประชาชนเอาไปจ่ายฟรีทุกอย่างฟรีหมดรัฐบาลรวย คนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้รวย คนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ได้เลื่อนยศได้เลื่อนตำแหน่งกันหมด วันนี้มันต้องวัดใจกับทหารวันนี้ต้องวัดใจ จริงไหมครับ ว่าทหารจะเอายังไง ปากก็บอกว่าเราต้องสู้เราจะไม่ยอมเราต้องสู้เราจะเราไม่ยอมถอย แล้วถึงเวลาเกิดถอยขึ้นมาทำยังไงอ่ะ จริงไหมครับแล้วถึงเวลาต้องถอยขึ้นมาทำยังไงอ่ะ ใครจะรับผิดชอบมันจะมีหมาตัวไหนออกมารับผิดชอบไหม ฉะนั้นนะครับถามว่ายกเลิก เอ็ม โอ ยู ได้ไหมยกเลิกได้ แต่ที่มันไม่ยอมยกเลิกกันเนี่ยก็เพราะว่าแม่งมีคนจะต้องไปติดคุก มันจะต้องมีคนติดคุกเพราะ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ไอ้นักการเมืองรวมถึงไอ้ข้าราชการชั่วชั่ว ที่มันสนับสนุนไอ้เรื่อง เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม เนี่ย จะต้องติดคุก ฐานเป็นกบฏ รัฐธรรมนูญเนี่ยเขียนเอาไว้ตัวเบลเลอร์เทอร์เลยว่าถ้าเป็นเรื่องของเส้นเขตแดนเส้นพรมแดนเรื่องของอธิปไตย เป็นพระราชอำนาจของพระเจ้าอยู่หัว ต้องทำโดยอะไรฮะโดยใช้อำนาจของพระเจ้าอยู่หัวผ่านรัฐสภา พอรัฐสภาเห็นชอบเป็นอย่างไรต้องนำขึ้นทูลเกล้า เพื่อให้ในหลวงทรงมีพระราชวินิจฉัย แล้วถ้าในหลวงส่งกลับสองครั้งก็แสดงว่าในหลวงไม่เห็นด้วย รัฐบาลจะส่งขึ้นไปครั้งที่สามก็โดนอะไรครับโดนรบกวนเบื้องพระยุคลบาท จริงไหม ท่านั้นถ้าเกิดส่งกลับมาสองครั้งผมสมมุตินะ ในหลวงไม่เห็นด้วยตีกลับลงมาสองครั้งครั้งที่สามไม่มีใครกล้ายื่นแน่นอน เพราะสอจะติดคุกแต่ว่าพอยื่นสองครั้งกลับมาก็ต้องหาคนติดคุกแล้ว นักการเมืองมันถึงไม่กล้าที่จะทำเรื่องนี้ไงมันถึงต้องกอดเอาไว้แน่นๆแล้วเรื่องของเขมรกับไทยก็ไม่มีวันสงบถ้าชาตินี้ ลูกหลานเราก็ต้องเดือดร้อนแม่งรบไม่จบอ่ะ ให้ฮุนเซนตายให้ฮุนมาเน็ตตายก็ยังรบกันอยู่ จริงหรือไม่จริงพวกเราพี่น้อง ใช่ไหม ก็เพราะวันนี้มันต้องมีคนไปติดคุกไง มันถึงไม่ยอมยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม อ่ะ แล้วเผลอๆคนที่จะต้องไปติดคุกเนี่ยแก่หงำเหงอะหมดแล้วอ่ะไอ้พวกข้าราชการประจำที่เกษียณไปอ่ะ จะต้องมาติดคุกตอนอายุ แปดสิบ เก้าสิบ เนี่ยมันจะติดคุกกันไหวไหม นะครับ จริงไหม แม่งวันนี้ผมหายใจไม่ค่อยออกนะเนี่ย นะฮะเหนื่อยๆด้วย ฉะนั้นโอกาสที่เราจะยุติสงครามยุติความขัดแย้งระหว่างไทยกับเขมรมันจึงไม่มีวันเป็นไปได้ วันนี้เขาอยากจะมาค้าขายเท่านั้นเองก็เลยดึงเรื่องของความขัดแย้งเนี่ยมาเป็นตัวตั้ง เอาเอาเรื่องของความขัดแย้งมาเข้าสมการแต่เบื้องหลังจริงๆแล้วแม่งก็ไปค้าขายกัน คนขายก็ได้ประโยชน์คนซื้อก็ได้ประโยชน์ แต่ชาติชิบหายช่างมันไม่เป็นไร ก็เหมือนเหมืองทองเหมืองทองอะไรนั่นนะที่เราถูกฟ้องแล้วเราแม่งนะเราแพ้คดี ก็เหมือนกับไอ้ไอ้โฮปเวลอะ โฮปเวลสุดท้ายเราก็แพ้คดี ไอ้เหมืองทองอัคราเราก็แพ้คดี ไอ้นั่นมันยังไม่เท่าไหร่ไงมันยังไม่เสียอธิปไตยไงแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ย แม่งเสียอธิปไตย ผมไม่รู้หรอกว่าใครไม่ได้ประโยชน์จาก เอ็ม โอ ยู ตรง สี่สิบสาม สี่สิบสี่ เนี่ยผมไม่รู้หรอกใครแม่งได้ประโยชน์แต่ผมรู้อย่างหนึ่งว่ามันจะต้องมีคนไปติดคุก มันถึงไม่ยอมเอาเอกสารมาให้ดูมันที่แต่ก่อนจำได้ไหมที่มีคนหนึ่งเข้ามาเนี่ย จำได้ไหมที่แม่งด่าผมอ่ะบอกว่า ผมเนี่ยเคยไปดูเอกสารหรือเปล่า เอ็ม โอ ยู สี่สิบสามอ่ะ ผมบอกผมดู สนธิสัญญาผมก็เข้าไปดู มันบอกว่ามันไม่เห็นเลยว่ามีตรงไหนตรงไหนตรงไหนผมบอกก็ไม่มีไง มันจะไปมีได้ยังไงไอ้เหี้ยถ้ามีปุ๊บคนไทยหูตาสว่างเลยอะ เอกสารมันหายเขาไม่ได้เอาขึ้นมาทั้งหมด เขาซ่อนเอาไว้แล้วสแกนให้มึงอ่านเป็นบางหน้า ไอ้หน้าที่ทำให้เราต้องเสียดินแดนไปเขาเก็บเอาไว้หมด เขาซุกเอาไว้เขาไม่ให้ใครเห็น แล้วเป็นยังไงของจริงมันก็เป็นอย่างนั้นนะ นะครับขอบคุณนะครับพี่ เอ็กซ์ เอ ยู นะครับสำหรับสติกเกอร์นะ จริงไหมครับ ถ้ามึงลองสแกนมาให้ชาวบ้านชาวเมืองเขาดูทั้งหมดเนี่ย รับรองมึงอยู่ไม่ได้หรอกกระทรวงต่างประเทศต้องมีคนติดคุกกันเป็นสิบอ่ะ ใช่ไหมฮะ ต้องมีคนในกระทรวงต่างประเทศต้องติดคุกกันเป็นสิบนักการเมืองติดคุกกันพรึบ เพราะมึงไปใช้พระราชอำนาจของพระเจ้าอยู่หัวโดยที่อะไรฮะไม่ผ่านรัฐสภา แล้วมึงพยายามผลักดันที่จะให้เกิดขึ้นเนี่ย นะครับ ถ้าพวกมึงพยายามที่จะใช้ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม เนี่ยให้มันเกิดขึ้นภูมะเขือไม่รอด ยังไงต้องคืนครับธงชาติฐานธงชาติต้องถูกถอดทิ้ง เพราะภูมะเขือมันอยู่ในแผนที่หนึ่งต่อสองแสนของเขมร ภูผีก็อยู่ตาเมือนทมก็อยู่ตีมุกก็อยู่ ไอไอปราสาทอะไรดอนโตรนก็อยู่ ช่องจอมช่องอานม้าช่องบกแม่งอยู่หนึ่งต่อสองแสนหมดไปถึงเกาะกูดนู่นน่ะมันถึงมี เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ โผล่ขึ้นมาไงเพราะถ้าใช้แผนที่หนึ่งต่อสองแสนแล้วเกาะกูดเราหายเกลี้ยงเลย มันจะไม่ใช่แค่ห้าสิบห้าสิบแต่มันจะโดนร้อยเปอร์เซ็นต์ พื้นที่อ่าวไทยเราหายเกือบหมด ยังเก่งคนไทยก็ว่ายน้ำแค่ริมฝั่งริมตลิ่งเท่านั้นเอง มีอยู่แค่นี้ แล้วหมาตัวไหนจะรับผิดชอบอ่ะ นี่แหละครับที่ตอนนี้ความผิดพลาดการเดินเกมผิดพลาดของฮุนเซนชิงรบชิงยิงเราก่อนเนี่ยแม่งก็เลยทำให้คนไทยเนี่ยรังเกียจเขมรแล้วเรื่องนี้ไม่จบกันง่ายๆด้วย แล้วผมท้าเลยตอนนี้แม่งไม่มีการเปิดด่านใครก็ไม่กล้าเปิดด่าน ให้สิบอนุทินมาก็ไม่กล้าเปิดด่านเพราะกระแสแม่งแรง กระแสแม่งแรงแล้วใครเปิดด่านตอนนี้แม่งพวกขายชาติเลย ต่อให้หมดยุคอนุทินต่อให้คนอื่นขึ้นมาก็ไม่กล้าเปิดด่าน เพราะวันนี้คนไทยเนี่ยแม่งมีชุดความเชื่อว่าเขมรแม่งเลว เขามีชุดความเชื่ออย่างนี้ แม้กระทั่งทหารเนี่ย ก็ยังออกมาทำคลิปคุณคิดดูในทหารนี่เรื่องระเบียบวินัยนะเขาเป๊ะมากนะ การที่แสดงความเห็นผ่านสื่อต่างๆนะไม่จะเป็นสื่อหลักสื่อโซเชียลเนี่ย เขาต้องระมัดระวังตัวอย่างมากนะ แต่วันนี้นี่ทหารชั้นผู้ใหญ่ไม่ค่อยมีหรอกกูเห็นก็มีแม่ทัพภาคสองคนเก่าอ่ะ กับมีพวกบรรดาในร้อยในสิบเนี่ยที่ออกมาพูดกันเนี่ย นะไม่สร้างสรรค์ก็ไม่ว่าแต่อย่าทำลาย มีทหารบางคนบอกว่าแน่จริงนักการเมืองทั้งหลายเนี่ยมึงมาจับปืนใส่เสื้อเกราะกับกูเนี่ย มึงกล้าหรือเปล่าอย่าเป็นนักรบห้องแอร์อะไรแบบนี้คือวันนี้นักการเมืองแม่งถูกเหยียบอย่าว่าแต่เขมรเหยียบเลยนะไอ้เหี้ยพวกเราคนไทยก็เหยียบพวกเนี้ย เหมือนกับตัวเหี้ยสักอย่างหนึ่งอะ ไอ้พวกนักการเมืองบ้านเราอะ จริงไหม เวลามาขอคะแนนก็ไหว้เหมือนหมาเลยไอ้พวกนักการเมืองเนี่ยหวัดดีครับหวัดดีครับ เหมือนหมามาขอเศษอาหารไอ้พวกนักการเมืองอะ จริงไหมพอถึงเวลาแม่งได้เป็นก็เป็นไง ลืมกำพืช ตั้งหน้าตั้งตาจะแสวงหาผลประโยชน์ของตัวเอง จริงไหมครับ ตั้งหน้าตั้งตาที่จะทรยศชาติบ้านเมือง ถ้านักการเมืองหรืออดีตข้าราชการคนมีสีถ้ามันไม่อะไรถ้ามันไม่คิดทรยศชาติไม่ขายแผ่นดินมันจะมีวันนี้เหรอ จริงไหมครับมันจะมีวันนี้ไหม ไม่มี แต่ที่มีนี่คือไอ้พวกนักการเมืองชั่วชั่วเร็วๆไอ้พวกนักการเมืองขายชาติ ไอ้พวกข้าราชการมีสีทั้งหลายเนี่ยไอ้พวกขายชาติขายแผ่นดินอยู่กันเพื่อรับผลประโยชน์จากเวียดไอ้จากเขมร และเนี่ยนะครับ มันคือต้นเหตุที่เราอยากจะมีคาสิโน เนี่ยคือต้นเหตุที่เราอยากจะมีคาสิโนไงเพราะเราไม่ต้องการที่จะไปฟอกกับเขมรแล้วเราจะฟอกแม่งเองที่บ้านเราเองเลยดีกว่า อนุทินเดินทางไปประชุมต่อเจอสีจิ้นผิงสีจิ้นผิงจับมือบอกดีมาก ที่ประเทศอยู่ไม่ไม่เปิดคาสิโน ไม่ใช่ว่านักการเมืองทำสีจิ้นผิง ประชาชนคนไทยแม่งด่ากันทั้งทั้งประเทศ นักการเมืองมันทำได้อย่างเดียวคือทำให้ชาติชิบหาย กูยังไม่เคยเห็นนักการเมืองคนไหนเลยยี่ที่ทำเพื่อประชาชนจริงๆเนี่ยกูยังไม่เคยเจอกูพยายามนะครับ พร่ำถามทุกวันว่า เอฟ ซี ครับมันมีนักการเมืองคนไหนชื่ออะไรบ้างที่แม่งทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศยังไม่เห็นมีใครพิมพ์ตอบขึ้นมาเลยก็แสดงว่าพวกเรามองไม่เห็นกันไง จริงไหม